พ่อประธานรักสุดใจ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง นี่ไม่ใช่ของที่ใครอยากจะดูก็ดูได้นะ ตั้งแต่จำความได้ เขาก็รู้จักลุงคนนั้นแล้ว ลุงกับพ่อของเขามีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ หลังจากนั้นลุงก็แต่งงาน พ่อได้พาทั้งครอบครัวไปร่วมงานแต่งงานของลุง เขาเห็นเจ้าสาวที่แสนสวยคนนั้นที่กำลังตั้งท้องอยู่ นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเจ้าสาวท้องโตในวันแต่งงาน จึงเป็นความทรงจำที่ฝังแน่นอยู่ในห้วงคิดของเขา ในวันแต่งงานนั้น แม่นั่งอยู่ระหว่างพวกเขาเท่าที่เขาจำได้ แม่ดูไม่ค่อยมีความสุข เธอก้มหน้าก้มตา แล้วเอาแต่ดื่มเหล้าย้อมใจ ตอนนั้นเขายังเด็กมาก จึงไม่เข้าใจความชั่วร้ายอันซับซ้อนในโลกของผู้ใหญ่ ตอนนี้พอมาคิดคิดดูแล้ว วันนั้นที่แม่เอาแต่ดื่มเหล้าเมามาย จนสุดท้ายก็ไม่มีสติ ที่แท้ก็เป็นเพราะว่าแม่อารมณ์ไม่ดีที่ลุงคนนั้นแต่งงาน หลังจากนั้นเขาเพิ่งรู้ว่าคุณลุงคนนั้นเป็นคนที่แม่รัก ไม่ใช่พ่อ แต่ตอนที่รู้เรื่องพวกนี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของเขาและน้องชายมืดมนสิ้นหวังอย่างไร้ทางสว่างแล้ว ทั้งที่ช่วงแรกช่างสวยงาม คุณลุงคนนั้นก็มีลูกเหมือนกัน เป็นแฝดชายหญิงสองคนที่หน้าตาน่ารัก เขาเองยังเคยไปบ้านของคุณลุงพร้อมกับพ่อและแม่ พวกเขาฉลองครบหนึ่งเดือนให้กับลูกๆ ความทรงจำฉายภาพขึ้นมาชัดเจน ข้างๆของเขามีผู้ใหญ่อยู่สองสามคน ต้องการให้เขาหอมแก้มเด็กผู้ชายที่น่ารัก แต่เขากลับเอาแต่ใจไปหอมแก้มเด็กผู้หญิงแสนสวยอีกคนแทน เด็กหญิงหลับอยู่บนเตียงเล็กๆอย่างเงียบๆ เธอสวยจนทำให้เขาเข้าใจผิด คิดว่าเป็นนางฟ้าตกลงมาในโลกมนุษย์ จนกระทั่งถึงตอนนี้ เขายังสามารถรู้สึกได้ถึงใบหน้าและดวงตาที่สวยงามของทารกน้อยคนนั้น แต่ทว่า ต่อมาในภายหลัง ก็กลับเรื่องไม่คาดฝันกับครอบครัวของคุณลุงคนนั้นขึ้น คุณชายครับ ถึงบ้านแล้วครับ คนขับรถเอ่ยขึ้น ขัดจังหวะการระลึกถึงอดีตของจี้เซียวฮาน กว่าเขาจะดึงสติตัวเองออกมาจากความคิด ถังโยโย่ที่อยู่ข้างๆ ก็เปิดประตูรถลงไปแล้ว และก้าวเท้าไปยังห้องรับแขกอย่างรวดเร็ว เสี่ยวรุ่ย เสี่ยวหน่าย เธอจากลูกๆไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ถังโยโย่ก็คิดถึงพวกเขาจะแย่ ทันทีที่เข้าไปในบ้านก็ตะโกนเรียกหา คุณชายกับคุณหนูดูทีวีอยู่บนชั้นสองค่ะ คนรับใช้เข้ามาบอกเธอ ถังโยโย่เอ่ยขอบคุณ ก่อนจะรีบวิ่งขึ้นชั้นบนไป ในห้องดูหนัง หญิงสาวได้ยินเสียงพากย์จากในการ์ตูนดังออกมา ในใจโล่งไปเปราะหนึ่ง เมื่อผลักประตูเข้าไป ก็เห็นเด็กน้อยสองคนนั่งจ้องหน้าจออย่างตั้งอกตั้งใจ หมามีทั้งเสี่ยวหน่ายได้ยินเสียงเปิดประตูก็หันมามอง เมื่อเห็นผู้เป็นแม่ ก็รีบวิ่งเข้ามาหาอย่างออดอ้อน พร้อมกับเอาหัวมาแนบกับขาของเธอ หมามีหมามีกับแดดดี้กลับมาสักที หนูคิดถึงจะแย่ หมามีก็คิดถึงพวกหนู ทั้งโยโย่เอ่ยด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้น เธอย่อตัวลงนั่งคุกเข่า ก่อนจะคว้าลูกสาวเข้ามากอดแน่น สองมือของทั้งเสี่ยวหน่ายโอบกอดที่คอหมามีของเธอแน่น ริมฝีปากน้อยๆจูบแก้มของผู้เป็นแม่ซ้ายทีขวาที หมามี แดดดี้พาไปเที่ยวสนุกไหมคะ พอใช้ได้ ทั้งโยโย่พยักหน้าน้อยๆ มีของอร่อยไหมคะ ทั้งเสี่ยวหน่ายถามขึ้นพร้อมกับกระพริบตาปริบๆ ตามประสาเด็กที่ชอบกิน ทั้งโยโย่ไม่อยากจะโกหกจึงทำได้เพียงตอบรับ อร่อยจ้ะ มีของอร่อยเยอะเลย แต่ว่าของพวกนั้นมีพริกทั้งนั้นเลย เราจะต้องไม่ชอบกินแน่ๆ ครั้งหน้าให้แดดดี้พาหนูไปเที่ยวนะคะ ทั้งเสี่ยวหน่ายทำปากจูไม่พอใจ บานประตูได้เปิดออกอีกครั้ง ก่อนที่ร่างสูงใหญ่จะก้าวเท้าเข้ามา ก่อนหน้านี้ที่จี้เซียวฮันระลึกความหลังใจเขาอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก แต่เมื่อได้เห็นเด็กตัวเล็กๆสองคนนี้หัวใจก็ฟูขึ้นมาทันที ไม่สนใจแดดดี้แล้ว ไม่พาหนูไปเที่ยวด้วยฮึ ทั้งเสี่ยวไหนไม่โผล่เข้าไปซบในอ้อมกอดเขาเหมือนทุกที ทำให้จี้เซียวฮันรู้สึกโหวงเหวงเล็กๆ เมื่อได้ยินน้ำเสียงที่ไม่พอใจของสาวน้อย เขาก็ยิ้มขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล เสี่ยวหน่าย หนูจะไม่สนใจแดดดี้แล้วจริงๆเหรอ จี้เซียวฮันรู้สึกเอ็นดูปนจนใจไม่รู้จะทำยังไง เจ้าเด็กน้อยรู้เรื่องแล้ว ดูเหมือนว่าต่อไปนี้ถ้าหากออกจากบ้านแล้วไม่พาเธอไปด้วย เธอจะต้องเสียใจแน่ๆ แดดดี้ต้องรับปากก่อนว่าจะพาเสี่ยวไหนออกไปเที่ยว หนูถึงจะสนใจแดดดี้ อารมณ์โกรธของถังเสี่ยวไหนอยู่ได้ไม่เกินสองวินาที เพื่อจะให้ลูกสาวดีใจเร็วๆ จี้เซียวฮานรีบพยักหน้ารับทันที โอเค แดดดี้รับปากหนู สัปดาห์หน้าก็เป็นวันเกิดของคุณลุงพวกเราแล้ว แดดดี้จะพาพวกเราไปเที่ยวเรือสำราญโอเคไหม เรือสำราญ ทั้งเสี่ยวรุ่ยสนใจขึ้นมาทันที สองขาเล็กของเด็กชายรีบวิ่งเข้ามาถาม เรือสำราญเป็นเรือที่ใหญ่ๆแล้วก็หรูหราแบบนั้นใช่ไหมครับ คุณลุงจะฉลองวันเกิดบนเรืองั้นเหรอเนี่ย อืม ลุงของพวกเราน่าหน้าใหญ่เป็นที่สุดจะฉลองวันเกิดทั้งที ต้องจัดอย่างยิ่งใหญ่แน่ๆ ถึงตอนนั้นจะต้องมีเด็กๆมาเล่นเป็นเพื่อนลูกๆแน่นอน จี้เซียวฮันพูดพร้อมกับยิ้มตาหยี ต้องรออีกตั้งนานแน่ ให้คุณลุงจัดงานวันเกิดเร็วขึ้นไม่ได้เหรอคะ เสี่ยวหน่ายไม่อยากรอนานเกินไป สำหรับเด็กที่ไม่มีความอดทนอย่างถังเสี่ยวหน่าย พอได้ยินว่าต้องรออีกหนึ่งสัปดาห์ ความดีใจของเธอก็ลดลงครึ่งหนึ่งทันที ถังโยโย่ตบลงที่บ่าของลูกสาวตัวเองเบาๆเป็นการปลอบขวัญ เอาล่ะ รอสัปดาห์หน้าหยุดเรียน หนูก็จะได้ไปเที่ยวแล้วนะ ตอนนี้รีบขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวหม่ามี้อาบน้ำให้แล้วจะได้เข้านอน ผมอยากให้คุณพ่ออาบให้ผม ถังเสี่ยวรุ่ยรีบจับแขนจี้เซียวฮานทันที ผู้ชายอย่างพวกเราต้องอาบด้วยกัน ผมไม่อยากให้หม่ามี้อาบให้แล้ว ทำไมไม่ให้หม่ามี้อาบล่ะ ถังโยโย่ถลึงตาใส่ลูกชายอย่างไม่พอใจ คุณพ่ออาบน้ำให้ กับหม่ามี้อาบน้ำให้ มันไม่เหมือนกันยังไงเหรอ ไม่เหมือนกันแน่นอน ถังเสี่ยวรุ่ยตอบอย่างรวดเร็ว สองตาแป๋วกระพริบปริบปริบ พร้อมเอ่ยว่า คุณพ่อมีนกเขาใหญ่ให้ดู คำพูดของเด็กชายเพียงประโยคเดียวก็ทำให้ทั้งห้องถึงกับตกใจ ถังโยโย่กับจี้เซียวฮันชะงักขึ้นทันทีอะแฮม เจ้าลูกชาย ห้ามพูดไปเรื่อยเปื่อย จี้เซียวฮันเพิ่งจะนึกได้ ว่าตอนที่อาบน้ำกับลูกชายครั้งที่แล้ว เด็กชายตัวน้อยได้เห็นร่างกายของเขา แล้วก็เกิดความสงสัยขึ้นมา เขาจึงได้อธิบายถึงความแตกต่างระหว่างผู้ชายและเด็กผู้ชาย ให้เด็กน้อยฟังในอ่างอาบน้ำ แต่เขาไม่คิดเลยว่าตอนนี้จะถูกเด็กชายทรยศเข้าให้แล้ว ถังโยโย่ได้ยินคำพูดประโยคนี้ของลูกชาย ก็ถลึงตาใส่จี้เซียวฮันอย่างโกรธเคืองทันที นี่คุณให้ลูกเห็นได้ยังไง จี้เซียวฮันยักไหล่ก่อนจะพูดอย่างไม่ยี่ระว่า มันเกี่ยวกันด้วยเหรอ ลูกชายเราก็เป็นผู้ชาย ถึงแม้ว่ายังเด็กอยู่ แต่ไม่ช้าก็เร็วเขาก็ต้องโต ผมสอนความรู้ทั่วไปให้ มันก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินะ ปกติตรงไหน ถังโยโย่โมโหจนแทบคลั่ง ถังเสี่ยวรุ่นกระพริบตาปริบๆอย่างงุนงง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กฉลาด แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจความแตกต่างจริงๆระหว่างผู้หญิงและผู้ชาย เขาคิดว่าหม่ามี้น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับร่างกายของคุณพ่อของเขา ไม่คิดเลยว่าครั้งนี้หม่ามี้จะโกรธขนาดนี้ นี่เขาพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า คุณดูเขาสิ ยังไม่ถึงสี่ขวบเลย คุณก็พูดเรื่องพวกนี้ให้เขาฟัง คุณทำให้ต่อไปเขา ทันใดนั้นถังโยโย่ก็หยุดชะงัก เธอฉุกคิดได้ว่าทำไมต้องพูดเรื่องนี้ต่อให้มันบานปลายด้วย หม่ามี้ อย่าโมโหได้ไหมครับ วันหลังผมจะไม่ดูนกเขาใหญ่ของคุณพ่อแล้ว คุณพ่อบอกว่าวันหลังจะให้หม่ามี้ดู ผมก็แค่คิดว่า ในเมื่อทุกคนก็ดูได้ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม ยั่วโมโห จี้เซียวฮาน ถังโยโย่ไอจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี ผู้ชายคนนี้มาพูดอะไรมั่วๆกับลูกชายของเธอกันนะ ทำไมเขาช่างหน้าไม่อายขนาดนี้ หนำซ้ำยังมาบอกว่าจะให้เธอดูอีก จี้เซียวฮานรู้สึกได้ว่าครั้งนี้โดนเจ้าลูกชายทำพังเข้าแล้ว เขารีบยื่นมือออกไปปิดปากลูกชายของตัวเอง พอแล้ว ไม่ต้องพูดแล้วขืนพูดต่อไป แดดดี้ของลูกมีอันตรายถึงชีวิตแน่ ไปกันเถอะ เดี๋ยวแดดดี้พาไปอาบน้ำ จี้เซียวฮันลากลูกชายออกประตูไป ทว่ายังคงได้ยินเสียงเบาๆ ของลูกสาวที่ถามอย่างไร้เดียงสา หม่ามี้นกเขาของแดดดี้น่าดูไหมคะ พี่ชายกับหม่ามี้ดูได้ ทำไมหนูไม่เห็น หนูไปดูด้วยได้ไหมคะ ตอนนี้ถังโยโย่รู้สึกได้ว่าเลือดในตัวกำลังไหลย้อนกลับ อยากจะเตะคนเลวนั้นให้ตาย พูดจาซี้ซั้วกับลูกชายได้ยังไง แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าแม้แต่ลูกสาวก็สงสัยใคร่รู้แล้ว เธอยกมือบังกุมหน้าตัวเอง อยากจะตีเขาให้ตายไปตรงหน้า เสี่ยวหน่าย ไม่มีนกเขาอะไรทั้งนั้น ลูกฟังผิดแล้วล่ะ แดดดี้หลอกพี่ชายเราอยู่ ถังโยโย่อดไม่ได้ที่จะโอบตัวลูกสาวเข้ามาไว้ในอ้อมอก แล้วปลอบประโลมอย่างอบอุ่น ด้านจี้เซียวฮาน เมื่อได้ยินคำพูดของลูกสาว หน้าของเขาแดงขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว เจ้าลูกชายคนนี้พูดจาเรื่องจริงไปทั่ว ใหญ่ก็ใหญ่สิ แต่ไม่ควรจะพูดเรื่องนี้ต่อหน้าผู้หญิงน่าอายเสียจริงๆ ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้จะต้องยิ่งคิดว่าเขาเป็นคนเลวไปแล้วแน่ๆ แดดดี้ ทำไมไม่ให้ผมพูดล่ะ แดดดี้พูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าเดี๋ยวหม่ามี้ก็ต้องเห็น ทั้งเสี่ยวรุ่ยรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม ทั้งๆที่สิ่งที่ตัวเองพูดเป็นความจริง แต่กลับโดนแดดดี้และหม่ามี้ว่าเข้าให้ เพ้อ เขาโดนใส่ร้ายชัดๆ หน้าของจี้เซียวฮานเคร่งขรึมขึ้นมาทันทีและเอ่ยอย่างจริงจัง นี่เป็นหัวข้อระหว่างลูกผู้ชายไปพูดเรื่อยเปื่อยกับผู้หญิงไม่ได้ ลูกรับปากกับแดดดี้ไว้แล้วนะ ทั้งเสี่ยวรุ่ยรับฟังคำของพ่อ พยักหน้าเบาๆ ครับ ถ้างั้นวันหลังผมจะไม่พูดเรื่อยเปื่อยอีกแล้ว สองพ่อลูกอาบน้ำเสร็จแล้ว ก็พากันเดินออกมา ทั้งโยโย่ชี้นิ้วสั่งลูกชายด้วยใบหน้าเรียบเฉย เราไปนอนได้แล้ว จากนั้นนิ้วเรียวก็ชี้มายังจี้เซียวฮาน คุณตามฉันมา ฉันมีเรื่องที่จะต้องคุยกับคุณ จี้เซียวฮานรู้ได้ทันทีว่าหญิงสาวจะพูดอะไร จึงเอ่ยปากบอกกับลูกชาย เรารีบเข้านอนได้แล้ว เดี๋ยวแดดดี้มา ถังโยโย่หมุนตัวเดินออกไปจากห้อง มาคุยกันที่ห้องหนังสือของผมก็แล้วกัน เมื่อจี้เซียวฮานเห็นหญิงสาวเดินไปทางระเบียง เขาก็รีบท้วงทันที สมองของถังโยโย่ยังคงมึนๆ พอได้ยินเขาพูดว่าห้องหนังสือก็เลยหมุนตัวกลับ แล้วเดินไปทางนั้นทันที ระยะทางของห้องหนังสือกับห้องนอนมีระยะห่างกันพอสมควร จึงทำให้เด็กๆไม่ได้ยินเวลาที่พวกเขาคุยกัน ทันทีที่ถังโยโย่ก้าวเท้าเข้ามาในห้องหนังสือ ก็หันตัวมาหาเขาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะเบิกตากว้างด้วยความตกใจ คุณ ทำไมคุณไม่ใส่เสื้อผ้า ถังโยโย่เพิ่งจะเห็นว่าร่างกายของชายหนุ่มถูกพันไว้ด้วยผ้าเช็ดตัวเพียงผืนเดียว ใบหน้าขาวราวหิมะแดงระรื่นขึ้นมาทันที หญิงสาวรีบหันหน้ากลับ ไม่กล้ามองเขามากไปกว่านี้ เพราะที่เห็นอย่างชัดเจนเมื่อครู่ คือแผงอกอันกำยำแข็งแกร่งของชายหนุ่ม หยดน้ำที่เกาะตามลำตัวของเขายังค่อยๆไหลไปตามเรือนร่างกำยำของชายหนุ่ม ร่างกายแข็งแกร่งของจี้เซียวฮันทำให้ถังโยโย่หน้าแดง ใจเต้นแรงอย่างไม่รู้สาเหตุ คุณไปเปลี่ยนเสื้อก่อนแล้วพวกเราค่อยมาคุยกัน เมื่อเผชิญหน้ากับภาพตรงหน้าที่แทบจะเปลือยเปล่าของชายหนุ่ม ทุกสิ่งในสมองของถังโยโย่ก็ว่างเปล่า ราวกับทุกอย่างหายไปหมดสิ้น ลืมไปชั่วขณะว่าจะคุยเรื่องอะไรกับเขา ไม่จำเป็นหรอก คุณไม่สนใจรูปร่างของผมไม่ใช่เหรอ จี้เซียวฮันยกคำพูดก่อนหน้านี้ของหญิงสาวขึ้นมาย้อนเธอ เมื่อเห็นหญิงสาวอึ้งไปกับคำพูดของเขา ภายในใจของจี้เซียวฮันก็ฮึกเหิมขึ้นมา ภายใต้แสงไฟ ผิวของหญิงสาวขาวนวลดังหยกขาว แต่ก็แต่งแต้มไปด้วยความแดงระรื่นของเลือด ที่สูบฉีดอยู่ภายในร่างกายจนดูเหมือนลูกท้อ เห็นแล้วยากจะหักห้ามใจ อยากจะเข้าไปกัดสักสองคำ ถังโยโย่หน้าแดงระรื่นและเอ่ยด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก ไม่น่าสนใจสักนิด แต่ว่าคุณ อย่างนี้ ใช้ไม่ได้เลย ฉันรับไม่ได้ ฉันว่าคุณรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่านะ จี้เซียวฮานเลิกคิ้วขึ้น ก่อนพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำ เธอจะพูดอะไรกับฉัน ก็พูดมาเถอะ ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไปไหน ถังโยโย่รู้สึกถึงแรงกดดันจากร่างสูงใหญ่นั้น หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าไปเฮือกหนึ่ง พยายามบังคับตัวเองให้สงบลง ก่อนจะพูดอย่างจริงจังขึ้นมาว่า วันหลังคุณไม่ต้องใส่ความรู้พวกนี้ให้กับลูกๆโอเคไหม พวกเขาอายุยังน้อย พอจี้เซียวฮานฟังจบ ก็หัวเราะเสียงทุ้ม ทำไมดูเธอสนใจประโยคนั้นของลูกจังเลยล่ะ ถังโยโย่สูดลมหายใจเข้าเฮือกหนึ่ง ดวงตาคมสวยคู่นั้นมีประกายของความสับสน แม้จะเอ่ยอย่างไอไอว่า คุณอย่ามาทำเหมือนมีเหตุผล ฉันกำลังตั้งใจพูดกับคุณอยู่นะ จริงจังหน่อยได้ไหม ตอนนี้ผมก็ตั้งใจฟัง แต่ว่าคุณ หน้าคุณทำไมแดงขนาดนี้ล่ะ อย่างกับแอบไปดื่มเหล้ามา จี้เซียวฮันก้าวเข้าหาเธอหนึ่งก้าว ยิ่งทำให้ใกล้กับเธอมากขึ้น ถังโยโย่แทบจะหยุดหายใจ ร่องรอยของความกังวลกระจายอยู่ในแววตาของเธอ ระยะประชิดขนาดนี้เธอแทบจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของสบู่ที่เขาเพิ่งอาบน้ำมา แต่แทนที่เธอจะไม่รู้สึกรำคาญแล้วยังรู้สึกว่าหอมอีกต่างหาก ไม่รู้ว่าทำไม ตอนนี้เธอถึงรู้สึกมึนๆงงๆร้อนวูบวาบไปทั้งตัว ฉันไม่ได้ดื่มเหล้ามาสักหน่อย ฉันก็แค่ เมื่อกี้ตอนที่อาบน้ำให้เสี่ยวนาย คงโดนน้ำร้อนต่างหาก คุณอย่ามาเดามั่ว ถังโยโย่รีบหาวิธีรับมือ ไม่อยากจะให้เขารู้ว่าตอนนี้จิตใจเธอไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อ้าว งั้นเหรอ แล้วทำไมคุณไม่กล้าเงยหน้ามองตาผมล่ะ จี้เซียวฮานก้าวเข้ามาประชิดกับแผ่นหลังของหญิงสาว เรือนร่างของชายหนุ่มที่เป็นผู้ชายเต็มตัว แผ่กระจายเสน่ห์ที่เย้ายวนชวนให้ตัวร้อนผ่าว ถังโยโย่ไม่เคยสัมผัสกับผู้ชายคนไหนใกล้ขนาดนี้มานาน ตอนนี้ภายในใจของเธอจึงวุ่นวายและเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอไม่ควรจะรีบร้อน เรียกเขามาสั่งสอนแบบนี้เลยจริงๆ เพ้อ หาเรื่องแท้ๆ ทำไมฉันต้องมองตาคุณด้วย ประหลาด ถังโยโย่เสียดสีพลางเบะปาก จี้เซียวฮานกระตุกมุมปากขึ้น และเอ่ยขึ้นอย่างยั่วเย้า ใครจะรู้ล่ะ บางทีคุณอาจจะกลัวที่จะหลงรักผมก็ได้ คำพูดของชายหนุ่มที่กระทบเข้าหูของหญิงสาว ทำให้ถังโยโย่สั่นสะท้านไปทั้งตัว ตลกเหรอคุณ ฉันบอกคุณไปตั้งแต่แรกแล้วว่า คุณไม่ใช่สเปคที่ฉันชอบ เอาจริงๆนะ วันนี้ที่เจอเพื่อนสองคนของคุณ แต่ละคนดูดีกว่าคุณทั้งนั้น นิสัยก็ดีกว่าคุณ แถมยังมารยาทดีอีก ถ้าจะให้ฉันใจสั่นจริงๆแล้วก็ ไม่ได้ ชายหนุ่มคำรามเสียงดัง ก่อนเอื้อมมือหนาไปจับที่เอวบางของหญิงสาว ถังโยโย่ตกใจจนชะงัก เธอไม่ทันระวังตัว ชายหนุ่มก็ยกเธอขึ้นนั่งบนโต๊ะทำงานทันที ร่างกำยำนั้นขยับเข้ามาใกล้ชิดอย่างไม่ต้องสงสัย ถังโยโย่หายใจหนักขึ้น กว่าเธอจะได้สติว่ามีอะไรเกิดขึ้น ตัวของเธอก็ถูกเขายกขึ้นมาวางนั่งบนโต๊ะทำงานของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเขา เขาดันตัวเองเข้ามาระหว่างขาสองข้างของเธออย่างรุนแรง เธอไม่มีโอกาสได้หุบขา ไม่อนุญาตให้เธอไปมีใจให้กับพวกเขาไม่ว่าคนไหนก็ตาม ได้ยินไหม สีหน้าของจี้เซียวฮานเย็นชาราวกับน้ำแข็ง อารมณ์โมโหเกรี้ยวกราดที่ปะทุขึ้นมาของเขานั้น ทำเอาถังโยโย่ตกใจจนนิ่งชะงัก บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ให้เธอมาเป็นผู้หญิงของเขา คุณ คุณจะทำอะไรน่ะ ถังโยโย่สูดลมเข้าปากด้วยความกลัว จี้เซียวฮานเป็นบ้าไปแล้วเหรอ เขาทำกับเธออย่างนี้ได้ยังไง จี้เซียวฮานราวกับเปลี่ยนเป็นคนละคน ความอบอุ่นเมื่อครู่ได้มลายไป หลงเหลือไว้เพียงความมืดและความเย็นชา ข้อมือเล็กๆของหญิงสาวที่ผลักชายหนุ่มออกไป ถูกฝ่ามือใหญ่ของอีกฝ่ายจับเอาไว้แน่น สายตาของเขาแข็งกร้าวราวกับหินผา ถังโยโย่ คุณฟังผมให้ดีๆนะ ผมไม่อนุญาตให้คุณมีใจให้กับผู้ชายคนไหนทั้งนั้น รับปากผมเดี๋ยวนี้ จี้เซียวฮาน คุณปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ถังโยโย่ตกใจกลัวจนลนลาน ร่างกายสั่นเทาขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงกลายเป็นคนน่ากลัวได้ขนาดนี้นะ ก่อนหน้านี้ถังโยโย่ไม่เคยกลัวเขาเลยสักนิดเดียว นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอคิดว่าเขาจะไม่แย่งลูกไปจากเธอ แล้วเธอก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวเขา ทว่าตอนนี้หญิงสาวกลับรู้สึกประหม่าขึ้นมาอย่างแปลกๆ โดยเฉพาะเมื่อชายหนุ่มเบียดร่างเข้ามาตรงกลางระหว่างขาของเธอ ทำให้เธอรู้สึกถึงความรุนแรงป่าเถื่อนของร่างกำยำนั้น แล้วก็ทำให้เธอกลัวเข้าแล้วจริงๆ ดวงตาสวยสั่นระริก เสียงก็สั่นเครือ มือเล็กกำแน่น อยากจะหลุดพ้นออกจากพันธนาการของเขา แต่น่าเสียดาย ไม่ว่าเธอจะพยายามสลัดให้หลุดออกยังไง ก็ไม่อาจจะต้านทานแรงของชายหนุ่มในยามที่ไฟโกรธปะทุได้ คุณต้องรับปากกับผมก่อน ถ้าคุณไม่รับปากผม ผมก็ไม่ปล่อย น้ำเสียงของชายหนุ่มเข้มและเยือกเย็น จนทำให้คนฟังขนลุก คุณมันบ้าไปแล้ว คุณทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้ มีสิทธิ์อะไรมาให้ฉันรับปาก มีสิทธิ์อะไร ถังโยโย่เองก็โมโหไม่แพ้กัน หญิงสาวคิดว่าจี้เซียวฮันสมองจะต้องมีปัญหาแน่ๆ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่ไม่ทันไรตอนนี้ก็บ้าคลั่งราวกับพายุเข้า บีบบังคับให้เธอตอบตกลงตามเงื่อนไขของเขา ถังโยโย่เองก็เป็นผู้หญิงที่มีนิสัยดื้ออยู่แล้ว ยิ่งถูกบังคับให้ทำมากเท่าไร เธอก็ยิ่งไม่อยากทำ ก็สิทธิ์ที่ผมจะให้คุณเป็นผู้หญิงของผมไง เสียงเข้มของชายหนุ่มคำรามรอดไร้ฟัน เรือนร่างเขาที่แทรกเข้าไประหว่างขาทั้งสองข้างของหญิงสาวขยับชิดเข้าไปอีก ทำให้พื้นที่ระหว่างทั้งสองคนแทบจะไม่มีเหลือที่ว่างแล้ว แนบชิดกันจนเป็นเหมือนคนคนเดียวกัน สมองของถังโยโย่ตอนนี้ไม่รับรู้อะไรแล้ว ดวงตาคู่สวยเบิกโพลง ผู้ชายคนนี้กำลังพูดบ้าอะไรอยู่นะ เขามีสิทธิ์อะไรมาพูดว่าเธอจะต้องเป็นผู้หญิงของเขา รังแกคนอื่นแบบนี้สินะ เริ่มจากการที่เขาจะแย่งลูกๆไปจากเธอ และตอนนี้ก็คิดจะแย่งตัวของเธอไปอีก ไม่เธอจะไม่รับปากเด็ดขาด ยิ่งคิดถังโยโย่ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนโดนทำร้าย เพียงเท่านั้นขอบตาก็เต็มเอ่อไปด้วยน้ำตา ดวงตาจ้องมองชายหนุ่มเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ถูกเหยียดหยาม หญิงสาวกลอกตาไปมา ไม่ยอมให้น้ำตาไหลออกมาเด็ดขาด ทันทีที่ดวงตาคมดำของจี้เซียวฮันประสานกับดวงตาของหญิงสาวที่เอ่อล้นไปด้วยน้ำตาจากการถูกรังแก ในใจของเขาก็สั่นไหวขึ้นมาทันที เมื่อสติกลับมา ชายหนุ่มจึงพบว่าตัวเองทำเรื่องน่ากลัวลงไป เมื่อก้มมองก็เห็นว่าตัวเองบีบหญิงสาวจนไม่มีทางหนี จี้เซียวฮานจึงรีบก้าวถอยหลังออกไปหนึ่งก้าว ขอโทษ ชายหนุ่มเงยหน้า ก็เห็นน้ำตาที่คลออยู่ในตาของหญิงสาวอีกครั้ง เขาเกลียดตัวเองที่ทำเรื่องวู่วามอย่างเมื่อครู่ เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปได้ แต่เมื่อกี้นี้พอได้ยินหญิงสาวบอกว่าอาจจะใจสั่นกับมู่สือเย่และลั่วเฮอหนิง เขาก็รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนเป็นปีศาจในชั่วพริบตา ในใจทั้งโกรธและเกลียด อารมณ์ด้านมืดแทบจะกลืนกินสติสัมปชัญญะของเขาจนหมดสิ้น ถังโยโย่ยังคงนั่งนิ่งอยู่บนโต๊ะทำงานใบหน้าเล็กๆซีดเผือด พฤติกรรมของชายหนุ่มเมื่อสักครู่นี้ทำให้เธอหวาดกลัวมาก เธอคิดว่าเขาจะทำพฤติกรรมอะไรที่ป่าเถื่อนกับเธอในนี้ น่ากลัวเกินไปแล้ว ภายในใจของเธอตอนนี้สั่นกลัวอย่างรุนแรง ผมไม่ได้ทำให้คุณกลัวใช่ไหม ในห้องหนังสือเงียบราวกับป่าช้า จนได้ยินเสียงลมหายใจที่ไม่เป็นจังหวะของคนสองคน จิตใจปีศาจด้านมืดของจี้เซียวฮานสงบลงแล้ว เขารู้สึกไม่ชอบบรรยากาศเงียบๆอย่างเอาเสียเลย มันทำให้จิตใจของเขาหนักอึ้ง ชายหนุ่มจึงเงยหน้าขึ้นมา ถามถังโยโย่ด้วยความเป็นห่วง ถังโยโย่ยังไม่ได้สติกลับมาจากความตกใจกลัวเมื่อครู่นี้ ใบหน้าเล็กนั้นยังคงซีดเผือด ข้อมือเล็กที่ถูกเขาบีบ ยังคงหลงเหลือความเจ็บไว้อยู่ หญิงสาวไม่อยากจะตอบคำถามของชายหนุ่ม จึงทำแค่เพียงพาตัวเองลงจากโต๊ะทำงานงอที่ตัวยังสั่นระริก และทันทีที่เท้าเหยียบเข้ากับพื้น เธอก็รู้สึกว่าขาของตัวเองอ่อนแรงจนเหมือนจะทรุดตัวลงไป ใบหน้าเล็กก้มลงต่ำ เดินผ่านตัวชายหนุ่มไปทางประตูอย่างไร้เสียงใดๆ ถังโยโย่ ชายหนุ่มเรียกชื่อของหญิงสาวอย่างร้อนรน มือหนาเอื้อมมาจับแขนหญิงสาวไว้ ทว่าคราวนี้กลับทำด้วยความอ่อนโยน อย่ามาแตะตัวฉัน ราวกับว่าถังโยโย่ได้เจอกับความหวาดกลัวที่รุนแรง สัมผัสของเขาทำให้ภายในใจของเธอกลัว ใบหน้านั้นหันกลับไปจ้องเขาด้วยแววตาที่ต้องการป้องกันตัวเอง จี้เซียวฮันมองลึกเข้าไปในดวงตาคู่นั้น เขาเห็นสายตาที่มีกำแพงกั้นในสายตาของเธอ มือหนาค่อยๆปล่อยออกจากข้อมือของเธออย่างช้าๆ ถังโยโย่เปิดประตูห้อง และรีบวิ่งออกไปราวกับจะหนีเอาชีวิตรอด จี้เซียวฮันกำมือตัวเองแน่น ไร้แรงราวกับจะทรุดลงในชั่วพริบตา สองมือสอดผ่านเส้นผมกุมขมับตัวเองด้วยความกลัดกลุ้ม รู้สึกเกลียดความรู้สึกนี้ขึ้นมา เขาคิดว่าตัวเองมันบ้าไปแล้วจริงๆ ไม่รู้ทำไมพอได้ยินว่าเธออาจจะมีใจให้กับเพื่อนของตัวเอง ก็เปลี่ยนไปราวกับจะฆ่าคนได้เสียอย่างนั้น จะต้องเป็นเพราะว่า แน่ๆๆ ที่เธอแต่งงานไปกับเพื่อนรักที่สุดของพ่อ ทิ้งเขากับน้องชายสองคนเอาไว้ นี่คือสิ่งที่ฝังอยู่ในใจลึกๆของเขา เป็นเรื่องไม่สามารถแตะต้องได้เลย ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม และถ้าใครมาแตะเข้า เขาก็จะกลายเป็นเหมือนคนบ้าขึ้นมาทันที เมื่อครู่นี้ที่ถังโยโย่พูดเป็นแค่ประโยคล้อเล่นประโยคหนึ่งด้วยซ้ำไป แต่เขากลับทำเหมือนจะกินเธอเสียอย่างนั้น สมควรตาย สองฝ่ามือหนาของชายหนุ่มตบลงไปบนโต๊ะทำงานอย่างแรง ก่อนคำรามออกมา กว่าจะง้อเธอให้หายดีนั้นไม่ง่ายเลย การทำให้เธอกลัวเมื่อครู่นี้ อาจจะทำให้ต่อไปเวลาเธอเจอเขา จะเลี่ยงเดินหนีไม่ยอมเจอหน้าเหมือนกับกระต่ายน้อยที่เห็นหมาป่าใหญ่อย่างนั้น จี้เซียวฮานหัวเราะเยาะตัวเอง เขาควรจะสมน้ำหน้าตัวเองสินะ ช่างมัน ใครใช้ให้เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้กันล่ะ ถังโยโย่วิ่งเข้าไปในห้องอย่างหวาดกลัวและไร้สติ เธอเปิดประตูและปิดลงอย่างรวดเร็ว พร้อมกับล็อกทันที ถังเสี่ยวหน่ายที่กำลังนั่งเล่นของเล่นอยู่บนเตียง เงยหน้าขึ้นทันทีที่ได้ยินเสียงปิดประตูดังปัง ถังเสี่ยวหน่ายมองไปยังหมามีที่ยืนหลังพิงประตูพร้อมถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ จึงเอ่ยถามอย่างใส่ใจ หมามีเป็นอะไรไปคะ ทำหนูตกใจหมดเลย ถังโยโย่ส่ายหัว พยายามควบคุมลมหายใจให้เป็นปกติ แล้วตอบกลับ หมามีไม่เป็นไร หมามีจะอาบน้ำแล้ว หนูเล่นต่อสักพักแล้วกันนะ ค่ะ ถังเสี่ยวหน่ายพยักหน้าเบาๆ ทันทีที่ได้ยินคำบอกของผู้เป็นแม่ ก่อนจะเล่นพ่อแม่ลูกของเธอต่อ ถังโยโย่หยิบชุดนอนแล้วเดินเข้าไปในห้องอาบน้ำ แผ่นหลังบางพิงกับกำแพง ก่อนสูดลมหายใจลึกสองสามครั้ง มันน่ากลัวเกินไปจริงๆ เมื่อกี้นี้ชายหนุ่มจับเธออุ้มขึ้นนั่งบนโต๊ะทำงาน แถมยังทำเรื่องที่น่าอายอย่างนั้น มันทำให้เธอแทบจะเป็นบ้าไปแล้ว ที่น่าขำยิ่งกว่านั้นก็คือ เขายังบอกว่าจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงของเขา หรือเป็นเพราะว่าหลายวันมานี้เธอทำทีว่าดีกับเขา จนทำให้ชายหนุ่มคิดเข้าข้างตัวเองว่าเธอชอบเขา นึกว่าพอเธออ่อนโยนกับเขาเข้าหน่อย ก็คือการแสดงว่าหลงรักเขาอย่างนั้นหรือ